สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตงาน Ep สี่ จากบริษัทเรานะครับ ว่ามีงานทำจริงหรือเปล่าเนาะเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็นี่เลยนะครับ อย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นเลยนะครับ ก็จะแบบว่าปิดไปเยอะแล้วนะนี่ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าเราออกขนส่งไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้เราทำยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้คือยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่เราจะจัดให้คุณลูกค้าเนาะตัวนี้ก็จะให้คุณลูกค้านี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่าสิบห้านะครับ ตู้แขนสิบห้านะ ตู้กลางไลอาเล่เนาะ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เอ แอล สิบห้า ตัวนี้นะครับ ตู้เปล่าอยู่ที่ใบละ สามพัน นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีก็เนียนกิฟนะครับ ตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับ เหมาะกับงานกลางแจ้งหรือว่างานภายในก็โอเคนะครับ ใหญ่ไว้ก่อนครับ ลดเสียงได้เบาเสียงได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวจรวดนะครับเนี่ยครับ ก็พี่ๆเขาก็เล่นไม่หนักหรอกนะครับ ถ้าเป็นจรวดนะก็จะประมาณนี้ครับ ประหยัดงบประหยัดตังเราไปได้เยอะอยู่นะครับเนี่ยครับ พอร์ตลมก็จะมีพอร์ตลมข้างสองเลยนะครับสองข้างเลยนะครับช่วยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆน้องๆเห็นไหมสีนี่คือสวยมากนะครับ สวยจริงๆอ่าหกใบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เปล่านะครับ ไม่ใช่ประกอบดอกนะครับ แต่ถ้าเป็นประกอบดอกจากทางร้านเราจะไม่มีหัวจรวดนะครับ เพราะว่าเราจะใส่เป็นปากเลย เป็นปากเก้าปากสิบเป็นปากอะไรก็ใส่กันไปนะครับ เนี่ย เนี่ยมาเรามาถึงแบบว่าจุดเด่นเราดีกว่าว่ามัน <coughs> ก็ปิดไปอีกสองชุดนะครับ อ่า นี่ครับสองเจ้า เอ้ยไม่ใช่สองเจ้า เจ้าเดียวกันนะครับนี่เลยสี่ใบเลยนะครับพี่พี่อือหือ ดูเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวนี้เป็นรุ่น หกจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ หกจุดสี่ เลยนะครับ อือหือสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือเล่นงานดนตรีสดเสียงใสแน่นอนนะครับ ตัวนี้เสียงใสนะแน่นอนนะครับ สีก็สวยงานรายละเอียดนี่โอ้โห รับงานอีเวนต์นี่โอ้โห จบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุด power amp หมดเลยนะครับ ติดแอมหมดเลยนะเขียนบิวสวยๆนะ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีแอมจริงหรือเปล่าเนาะ มาด้านหลังเลยครับเนี่ยเพจก็จะเป็นแบรนด์เราเองนี่แหละครับ นี่เลยมาด้านหลังเนี่ยโอ้ผมมาอธิบายอีกแล้วนะ อธิบายอีกแล้วเอาแบบว่าพี่ๆน้องๆแบบว่าสงสัยว่าเฮ้ยบางคนเขาก็สงสัยว่าตรงนี้มันคือเฮ้ยมันพ่วงจากกลางหรือเปล่าเนาะมันพ่วงจากมันลิงก์มากลางหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ คือผิดเลยผิดเลยนะครับ ตัวนี้คือลิงก์ไปเบสอีกเบสอีกใบหนึ่งที่ไม่มี active แบบนี้นะครับ ที่ไม่มี active นะ ไปอีกใบหนึ่งตัวนี้คือพ่วงเบสนะครับ กลางอยู่ตรงนี้ครับรูกลางอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับรูกลาง นี่ ลิงก์จากตรงนี้ ขึ้นมานี่นะครับ ขึ้นมานี่ ตัวนี้คือปลั๊กปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเข้านะครับ ตัวนี้ก็ เปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้ เปิดแอมนะครับ แล้วก็จะมีบลูทูธด้วยนะครับ หรือว่า ยู เอส บี นะครับเนี่ยตรงนี้ นี่ ถ้าแบบว่าใครอยากปรับจูนเล่นเองก็ตรงนี้นะครับ คือทางร้านเราจะโหลดแอปอ่าแบบว่าลิงก์คัดลอกลิงก์ให้นะครับ ให้ไปติดตั้งเองแล้วก็จูนเองจะเอาประมาณนี้เสียงนุ่มเสียงแข็งเสียงหนาก็แล้วแต่พี่ๆจะตัดเอาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมีไมค์มีไมค์ในตัวใช้ไมค์ได้ มันได้แค่เร่งให้เสียงดังขึ้นและเบาลง มันไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอ็กโคนะครับ ก็เลย แนะนำให้มี mix อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะเล่นดนตรีสดนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ดนตรีสดคาราโอเกะมี mix อีกตัวหนึ่งนี่คือจบเลยนะครับ ชุดนี้คือจบเลยนะ คือจบเลยแล้วก็ mix เนี่ยครับสองช่องเลยนะครับ แล้วแต่เราจะใช้ mix ตัวไหนนะครับ แต่แนะนำอ่าถ้าแบบว่าเบาๆก็ประมาณสักสามสี่พันนะครับ แต่ว่าถ้าอยากแบบว่าครบชุดอยากร้อง มีหลายคนร้องก็แบบว่าประมาณ หกช่องสี่ช่องก็แล้วแต่พี่ๆน้องๆจะใช้ mix เลยนะครับ คือตรงนี้นะครับ นี่กดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยคือเชื่อมต่อบลูทูธเลย แล้วก็มาเร่งเสียงตรงนี้นะครับ อ่ามาเร่งเสียงตรงนี้นะครับ คือตรงตรงนี้คือเสียงไมค์นะครับ ตัวนี้เสียงไมค์เสียงไมค์ตัวนี้ นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ คือวันนี้ปิดไปอีกสี่ชุดนะครับ นี่โอ้ยสวยมาก สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ อือหือเหมาะเลยนะครับ งานร้านอาหารรับแบบว่างานอเนกประสงค์ทั่วไปนะครับ เป็นงานอีเวนต์งานแบบว่าสวยๆแบบนี้นะครับ โอ้ยสวยจริงๆครับ สวยจริงๆ ราคาก็ แค่ใบเปล่าๆนะ <laughs> เอ้แบบว่าพร้อมใช้งานนี่ตกอยู่ที่หกพันเลยนะหกพันและ Active นี่ก็ หมื่นห้านะครับ แล้วก็ไปบวกเอาเลยนะครับ ราคาก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมจะไม่ ไล่บอกพี่ๆน้องๆหมดเลยหรอกนะครับ ถึงผมบอกราคาไปพี่ๆน้องๆก็ถามเข้ามาอยู่ดีว่าเอ้ยพี่ครับ ราคาเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ ก็แบบว่าแนะนำให้พี่ๆน้องๆดูให้จบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยแบบว่า มาถามผมนะ เพราะว่าผมจะบอกราคาไปแล้วอยู่ในคลิป นี่ครับ ถ้าซื้อไปนี่จะเป็นชุดซ้ายขวานะครับ พอร์ตลมแบบถ้าวางเบสแบบนี้จะได้เป็นเบสลูกโตนะครับ แต่ถ้าวางสลับกันตรงกันข้ามจะได้เป็นเบสกระจายนะครับ มุมกระจายนะครับ ควบคุมนะครับ งานภายในก็ดีนะครับ งานภายนอกก็โอเคครับ ตัวนี้ไม่เสียหายไม่หนักมากนะครับ ตัวนี้ใบเล็กกระทัดรัดนะครับ แบบว่าตัวนี้เป็น เค ดับเบิลยู หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ เป็น top one นะครับ top one จากทางบริษัท เอ เอส Power Tech เราเลยนะครับ ที่แบบว่าขายดีมาก ขายดีจริงๆนะครับ ตัวนี้ขายมันแบบว่าไม่หวานไม่ไหวจริงๆนะครับ ขายดีจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ จริงๆ ดอกนี่เราสั่งดอกมาเนี่ยไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเนี่ย หมดนะครับ หมดจริงๆ ขายดีเนี่ย ตัวนี้สี่ดอกนะครับ สี่ดอกแหลมหนึ่งนะครับ สี่ดอกแหลมหนึ่งเด้อ เนี่ย อุ้ยสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้ไปวางนี่โอ้โหแหมเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์เลยนะแบบ สวยจริงๆครับเสียงดีนะครับ ไม่มีผิดหวังนะซื้อไปไม่กองแก๊งแน่นอนครับ ไม่ลิงมาลิงกิ้งกองแน่นอนนะครับ แบบเสียงดีแน่นหนักแน่นเสียงใสนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าแบบว่าเล่นดนตรีสดก็อย่างที่ผมบอกนั่นเลยครับ ต้องมี mix อีกตัวหนึ่งนะครับ อือหือ สวยมากเลยนะครับ อุ้ยสวยจริงๆสี่ชุดเนาะก็คิดไปซะ สักประมาณ หกหมื่นเจ็ดหมื่นได้นะ ถ้าผมคร่าวๆดูราคานะ นี่ครับ อืมสวยมาก เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังตัวที่เถ้าแก่ผมต่อสายไว้แล้วนะ เนี่ยครับ เห็นไหม นี่ครับพี่ๆน้องๆ ตัวนี้คือเสียบช่อง mix ครับ เนี่ย ตัวนี้คือช่อง mix นะครับ นี่ช่อง mix mix เราเนี่ยครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้มันเป็นมันเป็นกลางนะครับ กลางนี่นะนี่ไฟเข้านะครับ เป็นไฟเข้านะเดี๋ยวผมจะอ่าลองสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้คือกลาง ขึ้นมานี่นะครับ เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้ อ่า เราจะลิงก์ถ้าเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ ถ้าเป็นแอมสองตัวแบบนี้เขาจะเรียกว่า parallel หรือเปล่าเล่นเป็นแบบว่า parallel นะครับ แบบว่าเล่นอ่าแล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่รู้ด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย คือตรงนี้เป็นตัวลิงก์เบสแบบนี้นะครับ ไปลิงก์แบบไปที่ใบที่ไม่มี active แบบนี้นะ ต้องใบเปล่าๆนะครับ ตัวนี้คือนี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้คือกลางครับ แอมหนึ่งตัวนะครับ สามารถลิงก์ไปได้เบสอีกใบนะครับเบสอีกใบแล้วก็กลางอีกสองนะครับ เล่นได้นะครับนี่เลย เราจะลิงก์จากด้านบนไปอีกใบนี้อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ากลางลิงก์กลางเบสลิงก์เบสนะครับ ตัวนี้นะ ง่ายๆเลยนะครับ พี่ๆน้องๆ การใช้งานก็ไม่ยากพี่ไม่ยากพี่น้อง นี่ครับ มีปลั๊กไฟปลั๊กเดียวนี้จบเลยครับ จบตัดปัญหาตรงที่แบบว่า โอ้ยจะขนอะไรไปเยอะแยะ power มาโอ้ย ยากครับเนี่ย มีปลั๊กไฟปลั๊กเดียวนี้จบต่อเข้านี่ปุ๊บนี่ mix มาเสียบปุ๊บเนี่ยเอาไมค์มาปุ๊บ ร้องเพลงได้เลยคาราโอเกะได้เลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ ชุดสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ แบบว่าการรายงานจากแบบบริษัทเรานะครับ ที่แบบว่าอัปเดตงาน อี พี สี่ กันนะครับ นี่เลยนะครับ อัพงานแบบอัปเดตงาน อี พี สี่ นะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องไป ทำงานนะครับเนี่ยเลย นี่ยังไม่ได้เสร็จเลยนะเนี่ยต้องไปทำงานนะครับ เพราะว่าผมจะต้องไปทำตะแกรงนะครับ เพราะว่าผมเป็นแผนกทำตะแกรงนะ ตะแกรงนะ <laughs> ลิ้นพันพูดเร็วเกินไปนะครับอ่ะ ขอตัวลากันไปแบบว่าเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้ว่าคลิปหน้าผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูอะไรบริษัทเราขายดีจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่คอนเทนต์ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ